ในช่วงนี้ค่ะชวนคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์นะคะมาฝึกโยคะเพื่อดูแลสุขภาพกับครูเก๋ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครูเก๋เปลี่ยนไปวันนี้ต้องแสดงความยินดีก่อนนะคะไม่เจอกันสักพักหนึ่งคือตอนนี้ท้องอยู่
<laughs> นิดนึง ค่ะ
กี่เดือนแล้วคะ
6 เดือนค่ะ
6 เดือนแล้วยังฝึกโยคะได้ไหมคะ
ฝึกเป็นประจำค่ะ
สำหรับคุณแม่ที่กำลังตั้งท้องอยู่อาจจะอยากรู้ว่าเอ๊ะช่วงเวลากี่เดือนที่เราสามารถฝึกโยคะได้หรือว่าควรจะพักการฝึกโยคะก่อน
ก็ในคุณแม่ที่ฝึกเป็นประจำอยู่แล้วก่อนตั้งครรภ์นะคะก็สามารถฝึกได้ต่อเนื่องถ้าคุณหมออนุญาตคือเหมือนกับถ้าร่างกายเราแบบปกติไม่ได้แพ้ท้องมากหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ฝึกได้แต่ว่าถ้าในคุณแม่ที่ยังไม่เคยฝึกมาก่อนเลยนะคะก็แนะนำให้สัก14สัปดาห์หลังจากแบบหายอาการแบบแพ้ท้องหรือว่าร่างกายปรับตัวสู่ปกติแล้วก็ค่อยมาเริ่มฝึกจากเบาๆก่อนได้
ค่ะ ค่ะก็คือให้ผ่านช่วงไตรมาสแรกไปก่อน
ค่ะ
นะคะเริ่มแข็งแรงแล้วค่อยๆฝึกท่าทางการฝึกโยคะหรืออาสนะต่างๆมีข้อควรระวังไหมคะ
ค่ะ ก็เราจะเลี่ยงพอท้องเราเริ่มใหญ่นะคะเราก็จะเลี่ยงท่าที่เป็นท่านอนคว่ำหรือท่าที่ต้องกดทับท้องเราก็จะเป็นออปชันอื่นๆไปนะคะ
ค่ะ มาดูกันค่ะคุณผู้หญิงเนี่ยมีประโยชน์แน่นอนถ้ากลุ่มนี้นะคะเริ่มจากท่าไหนคะครูเก๋
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากท่าสุนัขก้มหน้านะคะค่ะตั้งเข่าขึ้นค่ะมือกว้างประมาณความกว้างของหัวไหล่ค่ะ ตั้งปลายเท้าค่ะยกสะโพกลดศีรษะ ใครที่ใต้ขาตึงมากเรางอเข่าเล็กน้อยได้นะคะ เรากดส้นเท้าลง ยืดหลังยาวๆหายใจเข้าออกค้างไว้สักครู่หนึ่งค่ะ ค่ะเสร็จแล้วก้าวเท้าขวาค่ะวางพื้นด้านนอกมือขวาค่ะ ทีนี้ในคุณแม่ที่ตึงมากนะคะเราก็จะใช้อุปกรณ์นะคะเราจะมีบล็อกวางมือบนบล็อกนะคะคนที่วางพื้นได้วางพื้นวางเข่าซ้ายลงมาที่พื้นค่ะค่ะหายใจเข้าค่ะยืดอกแหงนหน้าขึ้นค่ะ ค้างไว้สักครู่หนึ่งนะคะให้เรารู้สึกยืดบริเวณสะโพกซ้ายหน้าขาซ้ายนะคะ แล้วหายใจเข้าออกปกติค่ะแล้วตั้งเท้าซ้ายขึ้นมาค่ะ เท้าซ้ายเบี่ยงค่ะ45องศาแล้วยืดขาขวาเข่าตึงพับตัวก้มลงมาค่ะ ใครที่ตึงมากนะคะเราก็ใช้บล็อกนะคะวางมือแล้วยืดหลังขึ้นไปตรงๆแค่นี้พอนะคะ หายใจเข้าออกค้างไว้คนที่ก้มได้ก้มค่ะ ค่ะต่อไปเราจะค่อยๆงอเข่าขวานะคะเป็นนักรบแบบที่2ค่ะหันปลายเท้าซ้ายเปิดออก90องศา ค่อยๆยกตัวขึ้นมาค่ะกางแขนออกตามองมือขวา ตอนนี้ให้รู้สึกถึงความแข็งแรงนะคะของรอบๆสะโพกนะคะ ในคุณแม่ที่ท้องโตมากหรืออาจจะท้องแฝดอะไรเงี้ยนะคะเราสามารถใช้มือนะคะช่วยพยุงท้องแบบนี้ได้นะคะก็คือเพื่อไม่ให้มันหนักเกินไปนะคะเราก็หิ้วขึ้นมานิดนึงได้แล้วก็ค่อยๆย่อ ค่ะหายใจเข้าค่ะ หายใจออกลดศอกขวาวางที่หัวเข่าขวาเหยียดแขนซ้ายข้ามศีรษะค่ะ เป็นท่าสามเหลี่ยมด้านข้างค่ะแล้วหายใจเข้าออกปกติ ค่ะลดมือลงวางพื้นกลับมาค่ะ ดึงเท้าขวากลับไปด้านหลังค่ะ แล้วก็ตั้งปลายเท้ายกสะโพกกลับมา Downward facing dog หายใจลึกๆยาวๆค่ะ ค่ะต่อไปข้างซ้ายค่ะก้าวเท้าซ้ายค่ะวางพื้นด้านนอกมือซ้ายค่ะ วางเข่าขวาลงมาที่พื้นค่ะ ใคร ติดท้องนะคะใช้บล็อกช่วยนะคะเอาบล็อกวางพื้นด้านใน หายใจเข้าค่ะยืดหลังยืดอกขึ้นมาอย่างหน้า แล้วหายใจเข้าออกค้างไว้ค่ะค่อยๆให้หน้าขา สะโพกขวานะคะค่อยๆยืด เวลาทำเราต้องสังเกตตัวเราด้วยนะคะไม่ฝืนตัวเองมากเกินไป ค่ะทีนี้ตั้งเท้าขวาขึ้นมาค่ะเท้าขวาเบี่ยง45องศาค่ะยืดขาซ้ายเข่าตึง ให้รู้สึกค่อยๆยืดที่ใต้ขาซ้ายนะคะเอาเท้าขวาเบี่ยงเข้ามานิดนึงค่ะโอเคให้เป็นท่าพีระมิดค่ะ มือวางบนบล็อกนะคะหายใจเข้ายืดหลังขึ้นค่ะ ใครตึงมากค้างไว้แค่นี้ได้ค่ะ ใครไหวก็ค่อยๆก้มลงมาค่ะ ค่ะขึ้นยกตัวขึ้นกลับมาค่ะย่อเข่าซ้ายขนานพื้นค่ะเป็นนักรบแบบที่2หันปลายเท้าขวาเปิดออกค่ะ90องศา ยกตัวขึ้นเหยียดแขนค่ะกางแขนออกระดับไหล่ เหมือนเดิมนะคะใครที่รู้สึกหนักท้องมากนะคะสามารถใช้มือช่วยพยุงได้นะคะแล้วก็ค้างไว้ให้รู้สึกถึงความแข็งแรงของสะโพกและรอบๆเชิงกราน หายใจออกค่ะเอาศอกซ้ายวางบนหัวเข่าค่ะเหยียดแขนขวาข้ามศีรษะเป็นท่าสามเหลี่ยมด้านข้าง แล้วหายใจเข้าออกปกติ ขาลดมือลงวางพื้นค่ะ วางเข่าขวาลงมาที่พื้นค่ะ ดึงขาซ้ายไปด้านหลังค่ะแล้วก็กลับมาเป็นสุนัขก้มหน้าค่ะ หายใจลึกๆยาวๆค่ะ แล้วลงพักในท่าเด็กค่ะวางเข่าลงกลับมาค่ะทีนี้ในคุณแม่ที่ท้องเริ่มโตนะคะเราจะกางเข่าออกนะคะเพื่อไม่ให้อึดอัดนะคะใครมีหมอนก็สามารถใช้หมอนวางด้านหน้านะคะใครยังไม่มีหมอนก็ใช้บล็อกก่อนได้นะคะหน้าผากวางบนบล็อกได้ หลังผ่อนคลายค่ะ หัวไหล่ผ่อนคลาย หายใจเข้าช้าๆค่ะ หายใจออกยาวๆหายใจเข้าขึ้นช้าๆค่ะค่อยๆยกตัวขึ้นกลับมาค่ะ
ฝึกโยคะระหว่างตั้งครรภ์นะคะ ช่วยให้สุขภาพคุณแม่ดี แล้วก็สุขภาพจิตของทารกในครรภ์ดีด้วยนะคะ คุณผู้ชมทางบ้านลองนำกลับไปฝึกกันดูนะคะ วันนี้ขอบคุณครูเก๋มากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ